คลิประทึกหมอและพยาบาลวิ่งหลบหลังได้ยินเสียงปืนหน้าห้องฉุกเฉิน สมาชิกเฟซบุ๊กทีทัศน์สิริธัญชัยกุล ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เผยคลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่ล็อกประตูปิดห้องฉุกเฉิน และวิ่งหลบหนีหลังได้ยินเสียงปืนของกลุ่มวัยรุ่นที่เตรียมบุกเข้ามาทำร้ายคู่อริที่นอนเย็บแผลโดยกล้องระบุตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาที ทั้งนี้ผู้โพสต์ยังเขียนอธิบายเพิ่มเติมว่า พอได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ราว ยี่สิบ คัน มุ่งเข้ามาจอดหน้าห้องฉุกเฉิน ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาท ก็บอกพยาบาลให้ไปล็อกประตู อี อาร์ ตอนนั้นกำลังเย็บแผลคนที่ถูกตีอยู่ พอได้ยินเสียงปั้ง ก็ตัดสินใจ เราต้องหนีแล้ว พากันวิ่งไปหลบในห้องพักแพทย์ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นอกจากต้องซ้อมหนีไฟ บุคลากรทางการแพทย์ ควรซ้อมหนีปืนด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า กีฬาสสจปีนี้ วิ่งสี่คูณร้อย ไม่พลาดแน่ ขณะที่ผู้คนในสังคมออนไลน์ ต่างส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ หลังปรากฏภาพข่าวเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท ในสถานพยาบาลบ่อยครั้ง ส่วนใหญ่ต่างตำหนิพฤติกรรมกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ไม่เคารพกฎหมาย